แฟนๆใจหาย บอย ปกรณ์พูดแบบนี้ทำเอาหลายคนฟังแล้วน้ำตาซึมค่ะ ผันตัวไปเป็นนักแสดงอิสระแล้วอย่างที่ทุกคนได้ทราบสำหรับบอย ปกรณ์หลังอยู่ช่อง 3 มานาน 15 ปี แม้ว่าจะหมดสัญญาเมื่อวันที่ 23 มีนาคม บอยก็ยังเข้าร่วมงานบอลของช่อง 3 ตามปกติ ล่าสุดใน TikTok ผู้ใช้บัญชีหนึ่งได้ออกมาโพสต์คลิปของบอยที่พูดคุยกับแฟนคลับบนสแตนที่มาเชียร์ในงาน โดยในคลิปบอยพูดว่า ปีหน้ามาเจอกันใหม่ ถ้ามาเจอกันใหม่ไม่ได้ก็รอเจอที่แฟนมีตติ้งค่ะ คอมเมนต์จากชาวเน็ตใจหายเหมือนกัน ทุกปีงานบอลต้องเฮียบอยกับพี่เกรซใจหายหมดที่ไม่ต่อสัญญา แต่ยังแอบดีใจที่ได้เห็นปีนี้อยู่ แต่ปีหน้าไม่รู้จริงๆค่ะ ไม่ได้ต่อสัญญา ต่อไปเฮียจัดงานบอลของเฮียเองเลย แฟนคลับเฮียบอยเยอะ บอยออกจากช่อง 3 แล้ว ปีหน้าคงไม่ได้มาแล้วค่ะ